โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่ในเกมเจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับหลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยผมยุ่งมากเพื่อนๆ แต่วันนี้นะครับก็มีเวลาได้มาทำคลิปเจ็ดบาปอีกครั้งนะโดยในวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครล่าสุดนะครับที่เพิ่งได้ Update เข้าเกมไปนั่นก็คือหมอยา Nasien ครับสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกปลอดภัยผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับเพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับเพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับตามค่าเงินของแต่ละวันนะแต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับแน่นอนคอนเทนต์ที่เราจะไปลองกันเนี่ยก็คือ พี วี พี ในโหมดสามัญนะครับสำหรับจุดเด่นของหมอยา Nasien นะผมบอกเลยว่าหลังจากที่ได้ลองใช้เนี่ยมันดีกว่าที่คิดเยอะมากเพื่อนๆไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะแต่คือจากที่ได้ใช้เนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้นะครับทีม เออเขาเรียกว่าอะไรอะแก๊งสี่จตุอาชาแห่งวิบัติสามารถเล่นได้เลยเพื่อนๆเออสามารถเล่นได้เลยนะที่สำคัญมันโคตรเก่งนะครับโคตรแรงแล้วก็โคตรถึกด้วยนะครับสำหรับเอกลักษณ์ของ Nasien นะครับจะเป็นหมอยาลึกลับเมื่อเริ่มต่อสู้นะครับ Nasien จะทำการมอบยาพิษให้กับตนเองสามอันเพื่อนๆซึ่งยาพิษอันนี้เนี่ยมันจะเป็น debuff สีขาวนะครับไม่สามารถถอนได้จาก skill นะครับมันจะถอนตามเงื่อนไขที่กำหนดเท่านั้นนะครับสำหรับ debuff ยาพิษนะครับมันก็จะมีเอฟเฟกต์ลดพลังป้องกันไป สองเปอร์เซ็นต์ นะเท่ากับว่าเมื่อเริ่มต่อสู้ก็จะติด debuff ลบ defense อยู่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเอาจริง debuff ลด defense หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกเลยว่ายุคนี้เนี่ยถือว่าน้อยมากเพื่อนๆติดมันก็เหมือนไม่ติดนะครับนอกจากนี้ครับทุกครั้งที่เริ่ม turn พวกพ้องนะครับ Nasien จะทำการถอนยาพิษที่ติดบนตัวเองออก turn ละหนึ่งอันพร้อมกับเพิ่มความสามารถด้านโจมตีของพวกพ้องที่กำหนด สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อยาพิษที่ถูกถอนออกหนึ่งอันนะครับอีกทั้ง Nasien ยังสามารถเพิ่ม stat พื้นฐานของพวกพ้องที่กำหนด ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อพวกพ้องคนดังกล่าวที่เข้าร่วมต่อสู้หนึ่งคนนะครับก็สำหรับพวกพ้องที่กำหนดของ Nasien เนี่ยจะเป็นตัวละครจากเผ่ามนุษย์กับตัวละครที่มีอัตลักษณ์จตุอาชาแห่งวิบัตินะครับซึ่งตรงนี้แหละก็เลยเป็นเหตุผลที่วันนี้นะครับผมก็จะมาลองแก๊งจตุอาชาแห่งวิบัตินะแล้วก็จะลด damage ที่ได้รับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับนอกจากนี้ทุกครั้งที่ตนเองใช้ skill ฟื้นฟูจะเพิ่ม stat พื้นฐานของผู้พ้องที่กำหนด ห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถเพิ่มได้สูงสุดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่านั้นยังไม่หมดเมื่อ Nasien ใช้ skill ฟื้นฟูครั้งแรกนะครับเขาจะสามารถเพิ่มแรง skill ของตนเองได้นะครับก็สำหรับความสามารถนี้จำกัดเพียงแค่ครั้งแรกที่ใช้ skill ประเภทฟื้นฟูเท่านั้นนะครับก็บอกเลยว่า Nasien ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นจริงๆนะอยู่ที่เอกลักษณ์ทั้งหมดเลยเพื่อนๆอ๋อแล้วก็ให้อีกนิดนึงแล้วกัน <laughs> จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ที่ท่าไม้ตายนะครับส่วน skill ทั้งสองอันของตัวละคร Nasien เนี่ยต้องบอกว่า มันไม่ค่อย Impact เท่าไหร่ แต่ทั้งสองอันเนี่ยก็ถือว่าเป็น skill ที่ใช้งานได้ดีแล้วกัน ก็สำหรับ skill แรกนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นเหมือน skill ตัวละครยุคเก่าเลยเพื่อนๆ โดยที่ rank หนึ่งนะครับจะเป็น skill โจมตีเฉยๆ แต่ที่ขั้นสองนะครับจะมีความสามารถในการ stun ทำให้ศัตรูเนี่ยหมดสติ แล้วก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยหนึ่ง turn นะครับ ส่วนที่ขั้นสามครับก็จะเพิ่มระยะเวลา stun เป็นสอง turn นะ ต่อมา skill ที่สองครับ Mist of Recovery นะครับสำหรับท่านี้ที่ rank หนึ่งนะครับจะฟื้นฟูพลังชีวิตที่ลดลงของพวกพ้องทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับถอน effect debuff ได้นะครับ ที่เลเวลสูงขึ้นเนี่ยก็จะสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตที่ลดลงได้มากขึ้นกว่าเดิมนะ โดย skill ฟื้นฟูเนี่ยเพื่อนๆผมบอกไปเลยนะว่าอย่าหวังมากครับ เพราะว่ามันไม่ได้ heal จาก max เลือดนะ ของ Nasien เนี่ยมันจะ heal จากเลือดที่ลดลงของพวกพ้องนะครับ ก็หลังจากที่เรารู้ความสามารถของ Nasien แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูสมาชิกทีมวันนี้ดีกว่า โดยสมาชิกทีมในวันนี้นะครับ ผมก็มีผู้นำทัพนะครับแลนสล็อตตัว face ล่าสุดเพื่อนๆ กับอีกหนึ่งตัวเนี่ยก็จะเป็นน้องเพอร์ซิวัลแสงนะครับ ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ face แต่ผมบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยทีมงานน่าจะอยากให้เป็น face นะครับ แต่ว่าช่วงนั้นโดน complain ไปเยอะ เขาก็เลยปรับนะน้องเพอร์ซิวัลตัวนี้เนี่ยเลยเป็นตัวที่เปิดหาง่ายเลยนะครับ การันตีเนี่ยเพียงแค่หกร้อยเท่านั้นนะ ส่วนตัวสุดท้ายครับผมก็จะใช้เป็นซีเกิดเขียวนะครับ ตัวละคร support ตำแหน่งสี่ล่าสุดของทีมมนุษย์นะอ่ะก็แน่นอนอาหารที่กินนะครับทีมนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเพื่อนๆอัดสุดนะค่าพลังมันค่อนข้างสูงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะกินเป็นอาหารเพิ่มระดับพลังต่อสู้เลยครับ ค่าพลังต่อสู้เนี่ยจะอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นหนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะครับ น่าจะได้เริ่มก่อนนะ ถ้าไม่เจอคนที่ตึงจริงๆนะครับ อ่ะก็ setup พร้อมนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทีมนี้กันเลยครับ โอเคครับ มาเรามาเจอทีม อ้าวบ a ลเดอร์กับน้องมิลิมนะครับ เอาจริงที่ผมบอกว่าถึงเนี่ย คือเราสามารถตบทีมที่ใช้บ a ลเดอร์เนี่ยได้โคตรง่ายเพื่อนๆ อ่ะก็เดี๋ยวเรามาลองลุยกันเลยครับ อ่ะหนึ่งสองสามครับ เอ้ยไม่ได้ต้องใช้ท่าแรกก่อนดิ ตีเดียวนะ เอาชัวร์นะครับ มิลิมเนี่ยคือตายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะดูครับ ดูดิ <laughs> คือบ a ลเดอร์มันหัวไม่เข้าเลยเพื่อนๆ โอ้โห คือจะบอกว่าเหลือจะเชื่อมากนะครับ จริงๆ ดูครับ โอ้โห สบายสบายครับ แค่นี้ อ่ะ ลาก่อนครับ มิลิม เรียบร้อยครับ ขิดแน่นอน เป๊ะป่ะ ดีดนิ้ว เพมิลิมเรียบร้อยนะครับ เลือดกลับมาอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมนะ แล้วประเด็นคือทีมศัตรูเนี่ยเหลือแค่บ a ลเดอร์แล้วเพื่อนๆ ซึ่งบ a ลเดอร์เนี่ยเป็นตัวละครที่โคตรแพ้ stun นะครับ แล้ว Nasien มันก็มี stun ด้วยครับ อ่ะ เรียบร้อยครับ ศัตรูยอมนะ โอเคครับ มา โอ้โห นี่มันทีมเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าเราได้เปิดก่อนนะ เปิดก่อนก็จบแล้วแบบนี้ ไปเลยครับ ไปเดี๋ยวเราเล็งแลนสล็อตก่อนเลยครับ อ้าวกินหลบมาด้วยโอ้โหตายไปเนี่ย เฮ้ยแบบนี้อาจจะไม่ตายได้นะเนี่ย Crashing Barrage ของผมขั้นสองตายปะ เฮ้ยตายอยู่สองแสนเก้า เฮ้เรียบร้อยครับ <laughs> เปิดก่อนได้เปรียบนะครับอันนี้โอ้โหทีมเหมือนกันเป๊ะเลยนะข้างหลังเขาก็เป็นซีเกิดเขียวเหมือนกันนะครับ มา ก็เดี๋ยวตาหน้าเนี่ยเรามี stun เพื่อนๆเดี๋ยวผม stun คู่ได้เลยนะเนี่ย แต่ดีไหมอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือว่าผมรวมไม้ตายดี โอเคนะครับ Nasien โอ้โหเก็บ ulti เร็วเลย ไม่เป็นไรถ้างั้นเดี๋ยวผม stun Nasien อ้าว เราโดน stun โอเคสวยพี่สวยเดี๋ยวเราใช้เพอร์ซิวัลถอนได้ครับแบบนี้สบายมาก เออเอาไงดีผมเก็บซีเกิร์ตก่อนดีไหมผมว่าซีเกิร์ตน่าจะบางที่สุดมั้ง แล้วก็ stun Nasien ไว้ครับ โอเค เรียบร้อย ซีเกิร์ต อ่าเพไปโอ้โหโคตรแรงเพอร์ซิวัลเอาจริงผมใช้ <laughs> ท่าหมู่อีกทีนี่ตายเลยนะเนี่ย อ่า stun ไหมครับเรียบร้อยนะครับเอ้ยเดี๋ยวเพอร์ซิวัลเขาก็ถอนได้เออถอนไม่ได้ถอนไม่ได้พอเขาต้องใช้การ์ดเพอร์ซิวัลสองใบในการถอนนะ แล้วประเด็นคือตอนนี้เขาเหลือแค่สองตัวครับ เรียบร้อยครับศัตรูยอมนะ โอเคครับมาโอ้โหเดี๋ยวเขาได้เริ่มก่อนเพื่อนๆอ่ะอันนี้เจอของจริงแล้ว <laughs> เดี๋ยวดู ว่าจะรอดหรือเปล่าเลยครับหรือว่าจะขิดไปเลยนะ โอ้ my god โอเคเขาเล่งเพอร์ซิวัลผมนะครับ เฮ้ยผมว่าได้อยู่โคตรถึกอะดูดิถึกปะถึกนะถึกมาก เฮ้ เฮ้ยเขามิลิมเขายังไม่หวดนะเนี่ยใจเย็นมาก อ่ะก็มาเดี๋ยวผม Nasien buff เลยไหม buff ไปเลยแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวขยับไว้ครับ คิดว่าไม่ตายหรอก เอ๊ะอ๋อเออมันติด stun นะไม่เป็นไร ได้อยู่คือพอ Nasien มันถอนใช่ป่ะเราก็ได้ stack เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เฮ้ยแต่ว่ารอบนี้เราไม่มีไอ้นี่แล้วนี่ว่ะเฮ้ยแต่ได้ได้ได้ผมว่าไม่ตาย จริงๆไม่ตายโอ้ดูเพอร์ซิวัลขึ้นอดทนเลยนะตอนเนี้ย อ่าหัวไปครับเพอร์ซิวอลน่าจะติด stun โอเคสวยพี่สวย มิลิม เออไม่เข้าครับจบจบบอกเลยว่าจบแบบนี้ <laughs> ว่า อ่าแบบนี้ buff นะครับแล้วก็ stun ไว้ไหม stun ไว้ดีกว่า โอเคเดี๋ยว stun ซับนอกไว้ครับ แล้วเดี๋ยวตาหน้าเนี่ยเราค่อยลุยนะ โหบอกเลยเอาอะไรมาลงก่อนครับถึกขนาดนี้ ไปเลยเวนอมมิสแดน เรียบร้อยนะครับ stun ไปสอง turn ซับนอก ก็เดี๋ยวตาหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราลุยมิลิมเลยเพื่อนๆ โหเออว่ะ โหเฮลจังก็ปวดหัวนะมิลิมก็ปวดหัว <laughs> เดี๋ยวก็ได้เวทดักร้อยแต่ผมต้องเก็บเฮลก่อนครับแบบเนี้ยใช่ใช่ต้องเก็บเฮลก่อน โอ้โหนี่คือ damage เข้าแล้วหรือ ไปครับ <laughs> damage น่ารักจัด แล้วคุณคุ้มกัน debuff ด้วยไงประเด็น โอ้โหดูครับนึกว่าเหลืออะไรมิลิมสบายจัดๆนะครับมาเดี๋ยวเราเก็บนี่ก่อนเลย เอาไงดีหนึ่งสองดีไหมหนึ่งสองสามเหรอ อ่ะหนึ่งสองสามแล้วกัน โอ้โหเดี๋ยวเดียวนะ <laughs> ดอกเดียวนอนคืออะไร โอเค ไปครับโอ้โหเดี๋ยวทำไมพี่แลนเราหลายใจเหลือเกินเรียบร้อยครับศัตรูยอมนะ โอเคครับก็สำหรับคลิป พี วี พี วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับรีวิวตัวละครใหม่อย่างหมอยา Nasien กับทีมจตุอาชาแห่งวิบัตินะครับเอาจริงๆน้องเป็นตัวละครที่เก่งมากนะเพียงแต่ว่าตัวน้องเนี่ยมัน มันมาค่อนข้างผิดเวลาเพราะว่า <laughs> ช่วงนี้นะครับมันอยู่ในช่วง festival ชน festival ใช่ป่ะและอย่างที่ผมได้มีเกริ่นเพื่อนๆไปนะครับว่าล่าสุดเนี่ยมันมีข้อมูล leak collabo Re:Zero นะครับครั้งที่สามที่น่าจะมีโอกาสมาเป็น co ต่อไปในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับและถ้าอ้างอิงจากปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย collabo แรกของปีมันก็ดันมาในช่วงปลายเดือนมกราด้วยไงเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายฟรีก็อาจจะลำบากใจนิดนึงนะว่าจะเก็บเพชรเอาไว้เปิดตู้ไหนดีนะครับแต่ถ้าใครที่เป็นสายเติมหรือดองเพชรมามากพอเอาจริง Nasien เนี่ยผมว่าเป็นตัวละครที่เพื่อนๆเปิดไว้ได้นะเพราะตัวน้องสามารถใช้ได้ทั้งคอนเทนต์ พี วี พี แล้วก็ พี วี อี เลยนะครับที่สำคัญใครที่มีทั้งแลนสล็อตเพอร์ซิวอลแสงนะครับแล้วกำลังประสบปัญหากับทีมดองมิลิมเนี่ยอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะ fight สุดท้ายที่ผมเล่นถึงแม้ผมจะเปิดหลังนะครับก็ยืนรับมือกับน้องมิลิมได้แบบโคตรชิลนะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมมากนะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ